Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และดิฉัน ชุติมาสุจรรยา ที่จะมาพบกับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เป็นประจำทุกวันเสาร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันเสาร์นี้ ทางรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จะนำเสนอการสนทนาภาษาอังกฤษ และภาษาในประชาคมอาเซียนอย่างง่ายๆ เพื่อเตรียมความพร้อมท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ และตามด้วยช่วงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาเซียน และช่วงสุดท้ายจะเป็นการประชาสัมพันธ์ งานวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เข้าสู่ช่วงที่หนึ่งของรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับดิฉัน ชุติมาสุจรรยานะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการสนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ อีกเพียงไม่กี่วันจะเป็นวันสำคัญยิ่งสำหรับปวงชนชาวไทยนะคะ นั่นคือวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า twelve August is celebrated as the birthday of Her Majesty Queen Sirikit. twelve August is celebrated as the birthday of Her Majesty Queen Sirikit ค่ะ คำว่า celebrate celebrate หมายความว่าการเฉลิมฉลองนะคะ ส่วนคำว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษา หรือวันเกิดนั้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า birthday birthday ค่ะและคำว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนั้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Her Majesty Queen Sirikit ค่ะ Her Majesty Queen Sirikit ค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม นอกจากจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถแล้ว ยังเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ คำว่าวันแม่แห่งชาติ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า National Mother's Day National Mother's Day หรือเรียกสั้นๆว่าวันแม่นะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษจะพูดว่า Mother's Day Mother's Day ค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ดอกไม้ประจำวันแม่ของประเทศไทยนั้นคือดอกมะลิค่ะ คำว่าดอกมะลิ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า jasmine jasmine และในวาระอันเป็นมงคลนี้ ชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะร่วมใจกันกล่าวคำถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถให้ทรงพระเจริญนะคะ คำว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญนั้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Long live Her Majesty Queen Sirikit Long live Her Majesty Queen Sirikit และเนื่องในวาระอันเป็นมงคลนี้ ทางรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน และประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมใจกัน ประดับธงชาติ ธงสัญลักษณ์ ของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ พบกับช่วงสนทนาภาษาอังกฤษ และภาษาต่างๆ ในอาเซียนได้ใหม่ ในวันเสาร์สัปดาห์หน้านะคะ
Once upon a time, somebody ran, somebody ran away, saying fast as I can. I got to go. I got to go. Once upon a time, we fell apart. You're holding in your hands the two halves of my heart. Oh, oh, oh.
ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ช่วงที่สอง ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน กับดิฉันชุติมาสุจรรยาค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคงทราบแล้วว่า อาเซียนมีชื่อเต็มว่า สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ คือประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ พม่า สิงคโปร์ และประเทศไทยค่ะ สัญลักษณ์ของอาเซียนนั้นประกอบไปด้วยรูปรวงข้าวสีเหลืองจำนวนสิบต้นบนพื้นสีแดงล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะภายใต้คำขวัญของอาเซียนคือ One Vision One Identity One Community ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคมค่ะ อาเซียนประกอบไปด้วยสามเสาหลักคือ เสาที่หนึ่ง เสาประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน เสาที่สอง เสาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเสาที่สาม เสาประชาคมสังคมและวัฒนธรรมค่ะ วันเสาร์นี้ทางรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีสาระดีๆ เกี่ยวกับ การประชาสัมพันธ์จาก กองคุ้มครองและดูแลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศของกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศมานำเสนอนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศได้รับเชิญให้ไปบรรยายเกี่ยวกับข้อพึงระวังของการไปทำงานในต่างแดนนะคะ ให้ผู้เข้าร่วมรับการอบรมซึ่งเป็นครูนวดแผนโบราณของสมาคมแพทย์ แผนไทยนะคะซึ่งจัดหลักสูตรนี้มาแล้ว ยี่สิบ รุ่น มีผู้สนใจมาเข้าคอร์สหลายร้อยหลายร้อยคนนะคะส่วนใหญ่เป็นสตรีหลากหลายวัยทั้งที่เป็นสาวและเป็นสตรีวัยกลางคนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบุคคลเหล่านี้จะก้าวเข้าสู่วงการนวดเพื่อสุขภาพ บางคนอาจมีความฝันที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศหรือหากมีทุนอยู่บ้างก็อาจจะผันชีวิตเป็นนักธุรกิจในสาขาอาชีพนี้ค่ะ เนื่องจากการเติบโตของธุรกิจนวดกำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะสร้างงานและโอกาสให้แก่ สตรีไทยทั่วโลกมาจนนับไม่ถ้วนค่ะ แม้ว่าตัวเลขของทางราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระบุว่ามีแรงงานสตรีไทยเพียง สี่พัน รายเท่านั้นที่ยื่นเรื่องขออนุญาตเดินทางไปทำงานนวดสปาในต่างประเทศอย่างถูกขั้นตอนตามกฎหมายนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับพบว่ามีสตรีไทยเดินทางไปทำงานนวดทั่วโลกในจำนวนที่มากกว่าตัวเลขที่ระบุไว้อย่างเป็นทางการถึงสิบเท่าหลายสิบเท่าเลยนะคะ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าที่ผ่านมา มักปรากฏข่าว ของหญิงไทยไปตกทุกข์ระกำลำบากในประเทศต่างๆเช่นมาเลเซียจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียมาลดีฟแอฟริกาใต้บาห์เรนออสเตรเลียรัสเซียและอีกหลายๆประเทศในทั่วโลกนะคะ คือไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ผู้หญิงไทยเราก็มีศักยภาพไปบุกเบิกงานนวดให้เขาได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าข้อกังวลที่กำลังเป็นปัญหาในขณะนี้ คือว่าการไปทำงานของผู้หญิงไทยเกือบทั้งหมด เข้าข่ายทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะ และพำนักอยู่ในต่างแดนอย่างผิดกฎหมายด้วยนะคะ ที่สำคัญผู้หญิงไทยจำนวนไม่น้อย ประกอบอาชีพนี้เพียงเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุดเท่านั้นค่ะ มีการลักลอบให้บริการทางเพศ โดยไม่คำนึงว่าพฤติกรรมนั้นเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย และทรยศต่อจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพนะคะ สิ่งหนึ่งที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศได้ย้ำระหว่างการฝึกอบรมนี้ก็คือการประชาสัมพันธ์เตือนภัยเกี่ยวกับงานประเภทนี้ โดยยกกรณีปัญหาที่เกิดที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในหลายประเทศนะคะ ประเทศแรก คือประเทศมาเลเซียค่ะ เป็นประเทศที่ผู้หญิงไทยไปประสบปัญหามากที่สุด เพราะความที่มาเลเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้าน การลักลอบเดินทางไปทำงาน จึงทำได้ง่าย ทั้งๆที่รัฐบาลมาเลเซียไม่มีนโยบายสนับสนุนให้คนต่างชาติทำงานประเภทนี้เลย นอกจากนี้ยังมีขบวนการมิจฉาชีพนำพาหญิงไทยข้ามชายแดน ไปทำงานนวดมือนวดเท้าและนวดสปา โดยหลอกลวงว่ามีรายได้ดี นายจ้างที่มาเลเซียจะช่วยขอใบอนุญาตทำงานให้ได้ภายหลังนะคะ ซึ่งในที่สุดแล้ว ผู้หญิงจะถูกบังคับให้ยอมขายตัว ถูกกักขัง และบางคนถูกทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ ประเทศที่สอง ที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทย ได้นำมาเป็นตัวอย่างนะคะ คือประเทศบาเลนค่ะ ประเทศบาเลนมักปรากฏเป็นข่าวไม่ดีเกิดขึ้นกับผู้หญิงไทยบ่อยครั้งนะคะ ที่บาเลนจะมีคนไทยทำหน้าที่เป็นแม่เล้า คอยจัดหาผู้หญิงส่งให้สถานบริการเถื่อน ซึ่งมีทั้งกรณีเต็มใจและถูกหลอกลวง หลายคนติดหนี้สินพลุงพลังหลายแสนบาท ถูกตำรวจถูกตำรวจจับกุม ต้องหลบหนีอย่างทุลักทุเลมาพึ่งสถานทูตไทยเป็นประจำค่ะ ประเทศที่สามนะคะ ที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์ของประเทศของประเทศไทยนะคะ ของคนไทยในต่างแดน ได้นำมาเป็นตัวอย่างคือประเทศอินเดียค่ะ ในระยะหลังประเทศอินเดียมีผู้หญิงไทยจำนวนมาก เดินทางไปทำงานตามร้านนวด ซึ่งมีอยู่อย่างดาษดื่นเลยนะคะ ตามเมืองใหญ่ๆมากมาย แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วงานประเภทนี้ แทบไม่มีช่องทางที่จะทำให้ ที่จะสามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายเลยค่ะ เพราะอินเดียมีกฎเหล็กกำหนดเงื่อนไขในการออกใบอนุญาตทำงานสำหรับคนต่างด้าวว่า ต้องมีสัญญาจ้างที่ระบุรายได้สูงถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อปีค่ะ โอกาสที่ทำงานในประเทศนี้จึงริบหรี่อย่างมากนะคะ ประเทศต่อมาคือประเทศรัสเซียค่ะ รัสเซียเป็นประเทศที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล แต่ผู้หญิงไทยก็สามารถอุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางไปเพื่อทำงานนวด แม้ว่าส่วนใหญ่จะมีนายจ้างถูกต้อง แต่ปัญหาของหญิงไทยคือแทบจะพูดจาสื่อสารกับนายจ้างไม่รู้เรื่องเลย อ่านสัญญา ภาษารัสเซียไม่ได้ และปรับตัวกับสภาพแวดล้อมไม่ได้ จึงยากลำบากไปหมดทุกเรื่องนะคะ นอกจากนี้ยังมีกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆ อีกหลายแห่ง จนทางรายการนะคะ จึงขอจึงอยากจะขอเตือนผู้หญิงไทยที่คิดจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ขอให้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนจะตัดสินใจเดินทางไปนะคะ การเตือนภัยข้างต้นนี้อาจจะทำลายความฝันที่สวยงามของผู้หญิงไทยไปบ้าง แต่เราก็ต้องเตือนภัยกันไว้ด้วยความเป็นห่วงใยในสวัสดิภาพค่ะ ขอให้ทุกคนที่คิดจะไปทำงานยังต่างแดนจงมีสติและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ และสามารถติดตามข่าวสารคุ้มครองดูแลคนไทยในต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูลาร์ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ กรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศค่ะ พบกับความรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียนและประเทศต่างๆได้ใหม่ในวันเสาร์สัปดาห์หน้านะคะ
I'm wide awake. I'm wide awake. I'm wide awake. Yeah, I was in the dark. I was falling hard with an open heart. I'm wide awake. How did I read the stars so wrong? I'm wide awake. And now it's clear to me that everything you see ain't always what it seems. I'm wide awake. Yeah, I was dreaming for so long. I wish I knew then what I know now. Wouldn't dive in, wouldn't bow down. Gravity hurts, you made it so sweet. Till I woke up on, on the concrete. Falling from cloud nine, crashing from the high. I'm letting go tonight.
Yeah, I'm falling from cloud nine. I'm wide awake, not losing any sleep. I picked up every piece and landed on my feet. I'm wide awake, need nothing to complete myself. No, I'm wide awake. Yeah, I am born again, out of the lion's den. I don't have to pretend that it's too late. The story's over now, the end. I wish I knew then what I know now. Wouldn't dive in, wouldn't bow down. Gravity hurts, you made it so sweet. Till I woke up on, on the concrete, falling from cloud nine, crashing from the high. I'm letting go tonight. I'm falling from cloud nine. I'm wide awake, thunder rumbling, castles crumbling. I am trying to hold on. God knows that I tried seeing the bright side, but I'm not blind anymore. I'm wide awake. Yeah, I'm falling from cloud nine, crashing from the high. You know I'm letting go tonight. I'm falling from cloud nine. I'm wide awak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 e.
ขณะนี้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกำลังฟังรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับดิฉันชุติมาสุจรรยาค่ะ ขณะนี้เป็นช่วงที่สามของรายการนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์งานวิเทศสัมพันธ์ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกค่ะ องค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือองค์การ ซีมิโอ ร่วมกับรัฐบาลแคนาดา ได้จัดมอบรางวัล ซีมิโอ Just for Research Award ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้หัวข้อ Education and Employability เพื่อคัดเลือกผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมในด้านการศึกษาและการมีงานทำ ซึ่งทำการศึกษาวิจัยในหนึ่งประเทศหรือหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หากว่าท่านใดมีความสนใจในการเสนอผลงานวิจัยหรือโครงการวิจัยเพื่อคัดเลือกรับรางวัล SEAMEO Just for Research Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่สองนะคะ สถาบันมัตสึมิ International Foundation ได้เปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการ สองพันสิบสี่ Fellowship Program เพื่อศึกษาวิจัยในสถาบันการศึกษาของประเทศญี่ปุ่น เป็นระยะเวลา สามถึงหก เดือนค่ะ ระหว่างเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจะพิจารณาผู้สมัครในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และแพทยศาสตร์เป็นกรณีพิเศษค่ะ โดยทางสถาบันจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการทำวิจัยนะคะ สองแสน เยนต่อเดือนค่ะ ค่าประกันอุบัติเหตุ และค่าประกันสุขภาพ โดยจะปิดรับสมัครในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครมีดังต่อไปนี้ค่ะ คุณสมบัติข้อแรกนะคะ ผู้สมัครต้องมีวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาเอกหรือเทียบเท่า อายุไม่เกิน สี่สิบเก้า ปี ณ วันเวลาที่สมัครนะคะ คุณสมบัติข้อที่สอง ผู้สมัครต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษ หรือภาษาญี่ปุ่นในระดับดี ประกอบอาชีพในประเทศของตน และต้องเดินทางกลับประเทศของตน หลังเสร็จสิ้นโครงการนะคะ และคุณสมบัติข้อสุดท้าย ผู้สมัครต้องไม่ถือสัญชาติญี่ปุ่น และไม่เคยพำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และต้องเป็นผู้มีสุขภาพสมบูรณ์ และไม่ทุพพลภาพค่ะ ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ และงานวิเทศสัมพันธ์ ประจำคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ท่านผู้ฟังท่านใดอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับงานวิเทศสัมพันธ์ โครงการด้านต่างประเทศ การทำความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ หรือทุนการศึกษาต่างๆ ขอให้ติดต่อสอบถามมาได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู U T P ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดต่อสอบถามมายังเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่ง ห้า ต่อ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึง หกศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ บุคลากรของกองวิเทศสัมพันธ์ทุกคน ยินดีให้บริการข้อมูลอย่างยิ่งค่ะ หรือสนใจจะติชมรายการวิทยุรายการนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาสุจรรยา และรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอด สำหรับวันเสาร์นี้ขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สวัสดีค่ะ
Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์
I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you.
It's Young Khalifa, man.
Where have the times gone, baby?
You know who that is.
It's all wrong. Where are the plans we made for two?
T G O D.
Yeah, I, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned down. I wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love, but even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you.
It's Young Khalifa, man.
Where have the times gone, baby?
You know who that is.
It's all wrong. Where are the plans we made for two?
T G O D.
If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be sick. Oh, you turn your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away.
You can't expect me to be fine. I don't expect you to care. I know I said it before, but all of our bridges burned down. I wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love, but even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's over. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. And all those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be sick. Now I'm at a payphone.
Man, fuck that shit. I'll be out spending all this money while you sitting around wondering why it wasn't you who came up from nothing. Made it from the bottom, now when you see me, I'm stunting. And all of my cars are with a push of a button. Telling me I changed since I blew up or whatever you call it. Switch the number to my phone so you never could call it. Don't need my name on my shirt, you can tell it I'm ballin'. Swish, what a shame, coulda got picked. Had a really good game, but you missed your last shot. So you talk about who you see at the top or what you coulda saw. But sad to say it's over for. Phantom pull up, valet, open doors. Wished I go away, got what you was looking for. Now it's me who they want, so you can go and take that little piece of shit with you.
I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's over. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. And all these fairy tales are full of it. Yeah, one more stupid love song, I'll be sick. Yeah, now I'm at a payphone.